ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะอยู่ข้างล่างคลิปนะคะให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะเพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะพบกับ Mommy Tee News เช่นเคยขอบคุณที่ติดตามกันนะคะคลิปนี้นะคะก็จะมาอัปเดตข่าวในเรื่องของโควิดกันบ้างนะคะช่วงนี้เราต้องจับตาเลยค่ะว่าโควิดเนี่ยระบาดไม่หยุดจริงๆคือคิดว่าระลอกนี้เป็นระลอกที่แรงที่สุดแล้วนะคะซึ่งเขาคาดว่านะคะรัฐเนี่ยน่าจะใกล้ล็อกดาวน์แล้วแหละเพราะว่าพื้นที่มันระบาดหนักมากแล้วก็หากล็อกดาวน์ก็มีสิทธิ์ลุ้นที่จะเยียวยาด้วยนะคะเดี๋ยวเนื้อหาข่าวเป็นยังไงเรามาติดตามด้วยกันเลยค่ะเมื่อวันที่ 14 เมษายน 64 ที่ผ่านมานะคะพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์เลขาธิการสมช.นะคะก็ได้กล่าวเกี่ยวกับมาตรการรับมือการระบาดของโควิด -19 ที่ยังพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอย่างต่อเนื่องโดยล่าสุดนะคะรัฐบาลค่ะได้มีคำสั่งให้ใช้มาตรการ work from home นะคะจนถึงสิ้นเดือนเมษายน 64 เลยค่ะเพื่อลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อโดยหน่วยงานราชการและรัฐวิสาหกิจพร้อมขอความร่วมมือภาคเอกชนให้พนักงานทำงานที่บ้านในช่วงเวลาดังกล่าวด้วย อีกหนึ่งมาตรการที่หลายฝ่ายจับตามองนั่นก็คือจะมีการล็อกดาวน์หรือไม่นะคะพลเอกณัฐพลได้เปิดเผยเพิ่มเติมถึงการประชุมร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขเกี่ยวกับการพิจารณามาตรการอื่นๆเพิ่มเติมนะคะโดยมีจังหวัดเสี่ยงพบผู้ติดเชื้อจำนวนมากที่ต้องจับตาเลยนะคะก็คือกรุงเทพมหานครปริมณฑลเชียงใหม่ประจวบคีรีขันธ์และภาคตะวันออกบางจังหวัดที่ต้องจับตาและอาจมีการยกระดับมาตรการคุมโควิดในพื้นที่ดังกล่าวอย่างไรก็ตามนะคะยืนยันว่าณขณะนี้ยังไม่มีแผนที่จะล็อกดาวน์จังหวัดที่กล่าวมาแต่จะทำงานคู่กับกระทรวงสาธารณสุขอย่างใกล้ชิดนะคะโดยสาธารณสุขนะคะจะเป็นผู้ประเมินการระบาดพร้อมขีดความสามารถในการรับมือเพื่อนำมาประกอบการปรับมาตรการให้เหมาะสม เลขาสมช.ยังยืนยันนะคะว่าขณะนี้ยังไม่มีการยกระดับมาตรการแบ่งโซนสีพื้นที่การติดเชื้อแต่ยอมรับว่ามีความเป็นไปได้ที่จะยกระดับมากขึ้นค่ะเนื่องจากตอนนี้ผู้ติดเชื้อมีจำนวนมากนะคะการระบาดขณะนี้ยังใช้มิติการมองเป็น3มิตินะคะก็คือมิติพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังผู้ติดเชื้อสูงมิติกิจการใดที่เสี่ยงและกิจกรรมใดที่เสี่ยงนะคะโดยนายกนะคะได้สั่งการให้เตรียมยกระดับแล้วนะคะในขณะนี้ทีมงานได้เตรียมการไว้แล้วเช่นยกระดับพื้นที่ที่ผ่อนคลายให้เป็นพื้นที่สีแดงแต่ศบคระวังไม่ให้กระทบกับประชาชนโดยรวมทั้งนี้นโยบายรายพื้นที่นะคะจะไม่ทำเหมือนทั้งประเทศเพราะจะกระทบประชาชนทั้งนี้นะคะมีความเป็นไปได้ต่อการนำมาตรการล็อกดาวน์ใช้ในพื้นที่แต่ต้องรอฟังข้อมูลอัปเดตจากกระทรวงสาธารณสุขอีกครั้งนะคะซึ่งในตอนนี้นะคะเรามาดูกันค่ะว่า พื้นที่ 9 จังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงเข้มที่มีโอกาสที่จะล็อกดาวน์สูงมีที่ไหนบ้างนะคะ ก็คือ 1 กรุงเทพ 2 เชียงใหม่ 3 ชลบุรี 4 สมุทรปราการ 5 นราธิวาส 6 ประจวบคีรีขันธ์ 7 สมุทรสาคร 8 ปทุมธานี และ 9 สระบุรีนะคะ ซึ่งพื้นที่นี้นะคะยกเป็นสีแดงแล้วนะคะ เข้มงวดสุดๆแล้วนะคะ แต่หากว่ายังไม่สามารถระงับได้แน่นอนเชื่อว่ารัฐนะคะจะต้องล็อกดาวน์แน่เพื่อป้องกันการติดเชื้อและควบคุมไม่ให้มันแพร่ระบาดต่อไปค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ